ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในบังเสือเช่นเคยเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ก็อยู่กับบังเสือเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมา รีวิวไมค์นะครับทุกคนก็จะเป็นไมค์ติดปกเสื้อนะครับก็คืออีกประมาณสักสองสามวันนะพี่จะทำคลิปกินอาหารนะครับ นั่นแหละ นี่ นี่นะครับที่สั่งมาก็คือนี่ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่สั่งมาจาก Shopee นะครับทุกคนราคาหกสิบเก้าบาท รวมค่าส่งอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เก้าสิบกว่าบาทนะครับทุกคน นี่นะครับแกะออกมาก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะแกะดูข้างในให้เลยดูนะเอ้ยไม่ใช่ลิ้นพันกัน นี่แกะให้ดูข้างในเลยนะครับนี่ก็จะเป็นที่กันชื้นนะครับ นี่นะครับเขาก็จะให้ไม้แบบนี้มานะครับมาติดปกเสื้อนะครับทุกคน แล้วก็แกะลวดออกก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับเขาอยู่นอกบ้านไง สายเขาก็ให้มายาวอยู่นะครับทุกคนก็ ไม่ถึงแขนนึงหรอกไม่แขนผมยาวไง นี่ครับทุกคนเขาจะให้ไมค์บามาประมาณนี้ครับแต่ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะมีใส่ถุงมาแล้วก็ที่กันชื้นมีแค่นี้แหละครับแล้วก็เขาก็จะให้ที่หนีบมาด้วยนะครับ ก็คือถ้าถอดตัวนี้ออกก็คือเสียงลมเข้าแน่ๆเลยครับทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติเราใส่ที่เนี้ย เสียงลมก็จะไม่เข้าเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับที่สั่งจาก Shopee เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับถ้าทุกคนอยากสั่งตามนะครับ ก็พี่จะมาพูดโดยการใช้ไมค์นี้เลยนะครับก็คือตอนนี้พี่ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้ไมค์ตัวนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ใช้ไมค์ตัวน้อยนี้แล้วครับทุกคน ก็ถ้าพูดในตัวนี้ก็คือจะไม่ได้ยินเลยนะครับก็คือใช้เสียงไมค์ตัวนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยโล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  ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาติดปกเสื้อไงพี่จะทำคลิปกินยาวไปข้างนอกอ่ะ ก็แบบ สายเนี่ยเราใต้โต๊ะมาแล้วก็ทำคลิปกินนะเออ แล้วตอนจะพูดก็เอาหนีบเข้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นไงอ่ะเฟี้ยว ครับ ก็จะขอปิดคลิปเลยนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับโดยประมาณอีกสองสามวันพี่ก็ทำคลิปกินนะครับทุกคน เกะกะว่ะ โอเคนะครับทุกคนเจอกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน ไปละ